ค่ะสวัสดีชมทั้งด้วยครับอยู่ผมบอยให้กับเกม Ball Farm กันใน อี พี ที่น่าจะสามแล้วผมอ่ะ ต่อกันกับ chapter สามครับผม <coughs> ก็เกมมันอัปเดตใหม่ผม อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อย่างเช่นไอ เออ background ของ chapter หนึ่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกจะตกน้ำเดี๋ยวตั้งตัวแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม อ่ะ อีกสองตัวนี้ เดทโอเค อ่ะฮะ ต้องไปเอาดาว เดี๋ยวนะ รอด้วยเด้อ นี่ โอเคขึ้นได้ อ่ะ ไปเลย โอเค <coughs> เสียงเกมมันดังครับผม ดังมากๆ โอ้ my god โอ้ โอ้เดียว โอ้ย โอ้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  chapter สามมันมีด่านที่ผมนี่โคตรเกลียด เกลียดมากๆด้วยซ้ำ อืม โอเค รอ รอกล่องมัน อืม ทำเหรอ โอเค โฆษณา มีเสียงลมรบกวนนิดนึง อาจจะฟังเสียงผมไม่ชัดนะ ไม่รู้จะชัดไหม แน่นอนว่าไม่ชัด โอเค speedrun ที่ผ่านตายอยู่เหมือนกัน อ่า โอ้ดี อีตาแดงสองตัว อือหือ จริงไม่ใช่อะไรนะ เป็นทุกครั้ง ทุกเกม ทีนี้ก็เลื่อนรถ เออ เป็นหลายเกมผม ไอ้ค่ายช้าเป็นเกม อ่ะ แล้วกูก็โดนไอ้นี่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย อย่า What the อืม รอ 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 โอเค กลับไปเอาดาว แล้วก็แล้ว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 ก็ไอ้นี่ มันเป็นสายไฟฟ้า ต้องระวัง โดนแล้วนี่ตัวสั่นได้ ไม่ใช่สิ ชักกระตุกได้ <laughs> นึกถึงช่องบีเดชั่นเลย ที่เขา spoil หน่อย spoil ฮามากนะเขาไปดูนะ ผมไปดูไปแล้ว ฮามากมาก โอ้ สวัสดี คนเรามันก็พลาดได้อะ โอเคก็ตัวละครมันเร็วเกิน อ่ะฮะตีมาเลย อ่ะไปไป เก็บเหรียญ แต่อย่าเก็บเยอะมากมันเสียเวลา รู้สึกว่านี่จะจบไวแฮะไม่รู้นะผม โอเค ตีแล้วตัดครับผม Perfect cut attack ฟังไม่ออกแล้ว โอ้ ไอไอ้นี่ติดเอาอีกแล้ว เทียบเป็นบ่อยผมไม่เข้าใจเลยทำไม ที่มันเลือดลดมึงแกดูนี่นี่ว่าชาร์ปดี ชาร์ปเป็นเกม ไม่งั้น ไม่งั้นจะกลับไม่กลับมาเล่น แต่ถ้าด่านในเนี่ยจะกลับมาเล่น แต่รบกวนเอา ไอ้ ระบบนี้ออกไปหน่อยได้ไหม โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องเก็บอะ เออ โดนตาย ยิ่งเลือดมีน้อยๆอยู่แล้ว ยี่สิบเจ็ดแล้ว โอ้อันนี้ด่าตัวดีเลยโอ้พี่เขียว เนี่ยผมด่าตัวดีที่ว่าอะไรไอ ไอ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  โอ้ย ไอ้บื้อนี่มันลงลงอย่างเงี้ยผมแล้วก็ ขึ้นลงไวซะด้วยประเด็นไอ้ ดู ดูอันที่สองเนี่ยอันที่สองเนี่ย อันอะ เฮ้ย เอ ฮะ What that อย่าหัวร้อนใจเย็นๆแต่เกม แต่ทหารมึงยากเกินไป อ่าอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวนะ ผมสามารถ double jump เฮ้ย ตีอันนี้ก่อน หลอนแหละแต่ไม่ใช่กลับไปนี่ครับผม เฮ้ย ว่าจะผ่าน อืม โอเค ยิงไม่เป็นหรือไง อ่ะฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอ watch out แป๊บหนึ่ง มันต้องใช้สะพาน วัดดีไอ อ้าว เฮ้ย What? What? What the hell? เอาไปได้ไหมเฮ้ย โอ้โห ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณละ มา พลังของน้องดำ เออ จบ จบ โอเค โอเค อืม อ่าฮะ ไปไปไปดันช้าเหลือเกินเนี่ย อ้าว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  เฮ้ยเต้นดีๆ ค่อยๆดัน เลิกดัดเจ้ยเนี่ย เอา ไอ้นี่หลบไปก่อน โอเค โอ้ยโฆษณา ไม่ ไม่เล่น เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม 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 triple kill แต่ผมจะจาม เฮ้ยอย่าที โอเค เกมแหลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ แล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยครับ ฉันจะพาเธอไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันถึงเวลาที่เรารอคอยละ เดี๋ยวพูดซ้ำทำไมเนี่ย อ่ะ มึงลงไปด้วยเลย มา รถน้อย อ่าฮ่าฮ่าเอา อุ้ย อ่าฮ่า อืม โอเค อ่ะ พามาด้วยเลยจบ ด่านสุดท้ายแล้ว ไอ้นี่มึง ด่านนี้กูเกลียดอีกแล้ว อ่ะ เฮ้ย ออกไปหน่อยได้ไหม โอเค โอ้โห เฮ้ย อืม เดี๋ยวนะยังไม่ได้สักดาวเลย โอเค ไม่ต้องเอามันแล้วครับผม เหลืออยู่ชีวิตเดียว ห้ามตาย ฮะ ได้ดาวเดียว เออ โอเคครับผม ก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนไว้มาต่อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บาย สวัสดีครับ กู หาไปหาแป๊บ